โรงเรียนสวงวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ตั้งอยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเสือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร บริหารโรงเรียนโดยท่านผู้อำนวยการกอบชัยโพธินาแค มีบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน นักเรียนจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบหก คน แม้โรงเรียนสวงวิทยาคมจะเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก แต่ด้วยอุดมการณ์ทางการศึกษา เราได้ร่วมมือ ร่วมใจกับทุกฝ่าย และได้รับการนิเทศ กำกับ ติดตาม สนับสนุน ส่งเสริม การจัดการศึกษาของโรงเรียนได้เป็นอย่างดี โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ผสมผสานวิธีการแห่งศาสตร์พระราชา กลยุทธ์ จุดเน้นตามนโยบาย มาตรฐานการปฏิบัติงาน และการจัดการเรียนรู้ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั้งนี้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมาตรฐาน เด็กขยันเรียนรู้ สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูสอนดี ห้องเรียนมีคุณภาพ ผู้บริหารมีคุณธรรม เป็นผู้นำทางวิชาการ
โรงเรียนเราก็ทำได้ดีของโรงเรียนก็โอเคมีจุดต่างๆครบเรียบร้อยตามที่กระทรวงสาธารณสุขเขากำหนด
ให้บูรณาการ ให้ชี้แจงเรื่องนี้นะครับ เพิ่มเติม ว่าตอนเช้ามาแล้วเด็กขึ้นมาเป็นยังไงบ้าง
เออ
คือเขาหยอกกันอะไรต่างครูเขาจะต้องไปสะท้อน
การพัฒนาและใช้หลักสูตรสถานศึกษา
ในเรื่องหัวข้อแรกนะคะในเรื่องของหลักสูตรสถานศึกษา หลังจากที่โรงเรียนเราได้ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรตามหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วนะคะ เราก็ดำเนินการใช้มาครบ สาม ปีแล้วนะคะ และในปีการศึกษานี้เราได้เพิ่มหลักสูตรขึ้นไปอีกหนึ่งหลักสูตรของนักเรียนนักศึกษา ตอนปลายนะคะ ก็คือเราเพิ่มแผนการเรียนรู้หนึ่งแผนเพื่อที่จะให้กับนักเรียนที่เขาไม่ถนัดวิทย์คณิตนะคะอ่าแล้วเราได้เพิ่มในเรื่องของหลักสูตรศิลปะการงานให้กับนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราเปิดการเรียนการสอนมาแล้วหนึ่งภาคเรียนและพบว่านักเรียนในกลุ่มนี้มีความพึงพอใจในหลักสูตรนี้นะคะ
การจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการอ่าน การเขียน
ค่ะ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อเน้นทางด้านการอ่านและการเขียน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนให้สูงขึ้นค่ะ
การจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมความคิด
จะมีการจัดกิจกรรมให้กับเด็ก ซึ่งกิจกรรมที่เราจัดการกับเด็กก็คือจะมีการทั้งปรับพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ แล้วก็การ จัดค่ายคณิตศาสตร์ แล้วก็ค่ายวิทยาศาสตร์ที่ มีทักษะและกระบวนการคิด สามารถที่จะพัฒนาเด็กให้มีการเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการคิด และทำให้การเรียนของเขาเนี่ยมีพัฒนาการที่สูงขึ้นนะคะ
การจัดการเรียนรู้สมรรถนะการสื่อสาร ในรูปแบบโครงการ กิจกรรมการเรียนการสอน การอบรมต่างๆ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ
เตรียมการนะครับ ลงมือปฏิบัติจริงตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ส่งผลให้นักเรียนนะครับ หรือว่าผู้เรียนนี่มีผลการเรียนที่สูงขึ้น
การจัดการเรียนรู้เชิงรุก
ก็จะมีการสอดแทรกทุกกิจกรรมนะครับ แล้วก็ลงมือปฏิบัติจริง สร้างสรรค์ผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับ แล้วก็ เกิดความภาคภูมิใจนะครับ
การจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ครูก็จะมีแผนการสอนนะครับ ผ่านกิจกรรมการลงมือปฏิบัติ ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ และนักเรียนก็จะมีความสุขในการจัดเรียนการสอนครับ
การจัดการเรียนรู้ส่งเสริมคุณลักษณะของผู้เรียน
น้องเคารพพี่ศิษย์เคารพครู แล้วก็กิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์นะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมสร้างสรรค์ตามความถนัดของนักเรียนนะครับ เช่น กิจกรรมดนตรี กิจกรรมกีฬานะครับ เป็นต้นนะครับ
การใช้สื่อแพลตฟอร์มดิจิทัล และใช้ดิจิทัลเป็นเครื่องมือการเรียนรู้
ทุกระดับชั้นนะครับ ได้เรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ Google Meet Zoom Deep แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ได้ในระดับดี
การส่งเสริมบรรยากาศแห่งการเรียนรู้
ทางโรงเรียนสวยคมก็มีการจัดการแหล่งเรียนรู้นะครับ ที่สอดคล้องถึงความสามารถของผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจนะครับ ความถนัดของผู้เรียนเป็นหลักนะครับ ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับ
การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้
ในปีการศึกษานี้เราก็มีการวางแผนประชุมกับคณะครูที่เกี่ยวข้องนะคะว่าเราจะยกระดับผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียนของเราอย่างไรนะคะก็จะมีการประชุมทุกเดือนวางแผนทุกเดือนแล้วก็นำผลการสอบเมื่อครั้งที่แล้วนี้มาวิเคราะห์ นำข้อสอบมาวิเคราะห์แล้วก็จัดเตรียมสำหรับนักเรียนในภาคเรียนนี้นะคะ
การนิเทศภายในโดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน
นิเทศภายใน โรงเรียนเราจัดกิจกรรมนิเทศภายในทุกภาคเรียนนะคะภาคเรียนละหนึ่งครั้งก็จะมีการแต่งตั้งกรรมการส่งคุณครูที่มีความรู้ความสามารถไปดูคุณครูรุ่นใหม่สอนนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำเราไปให้กำลังใจ ในการสอนของคุณครูแต่ละท่านนะคะ
การประกันคุณภาพการศึกษา
วิเคราะห์มาตรฐานการศึกษา หลักสูตร อัตลักษณ์ ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา จัดทำแผน ประเมินผล ปรับปรุง ตรวจสอบคุณภาพผู้เรียน ให้มีประสิทธิภาพอยู่ตลอดเวลา
การจัดการศึกษาในโครงการพิเศษ
เราก็จะมีโครงการกิจกรรมโรงเรียนสุจริตโรงเรียนคุณธรรมนะครับ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม และสร้างความโปร่งใส เราก็จะมีโรงเรียนปลอดเหล้าปลอดบุหรี่นะครับ ที่เป็นแกนนำของจังหวัด เพื่อให้นักเรียนนะครับห่างไกลจากยาเสพติดนะครับ และโครงการการส่งเสริมการมีงานทำนะครับของนักเรียนนะครับ
การจัดการศึกษาของโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรม
ก็ได้ส่งเสริมให้คุณครูได้เขียนนวัตกรรมของตนเอง อ่าหนึ่งคนหนึ่งนวัตกรรม รวมทั้งผู้บริหารด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังคุณครูทุกท่านกำลังดำเนินการอยู่นะคะ
การปฏิบัติงานตามนโยบายและจุดเน้นของสพทไม่ว่าด้านต่างๆนะครับ พวกเราชาวสวงวิทยาคมได้รับการกำกับนิเทศ ติดตามอย่างต่อเนื่อง และได้นำมาปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ก่อให้เกิดผลงานที่น่าภาคภูมิใจดังต่อไปนี้
ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กีฬาเยาวชนแห่งชาติ หนองคายเกม ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กีฬาฟุตซอลชาย ฟุตซอลหญิง ได้เหรียญเงิน เป็นตัวแทนระดับภาค ไปแข่งขันระดับประเทศ กลุ่มสื่อสร้างสรรค์ เป็นสมาชิกสภาเด็ก และเยาวชนแห่งประเทศไทย และยังได้เป็นคณะวิทยากรให้กับโรงเรียน และหน่วยงานต่างๆ รางวัลครูดีศรีสพท จะเห็นได้ว่า จากการรายงานที่ผ่านมา โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนโดยการสร้าง ความงาม ความสมบูรณ์ ทั้งกายและจิตใจให้แก่ผู้เรียน เพื่อเกิดประโยชน์ในชีวิตจริง และยึดหลักผู้เรียนเป็นตัวตั้ง หรือเรียกว่า ผู้เรียนสำคัญที่สุด
มีหลาย ๆอย่างที่อัดแน่นอยู่ในอก ที่อยู่กับทุกคนรู้สึกมีความสุขมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมมีความสุขมาก ๆ
ที่ได้มาเรียนที่นี่
ที่ได้เรียนรู้
ทั้งด้านวิชาการ ทักษะชีวิต เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
ได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนสงวิทยาคม ขอขอบคุณค่ะ